ผึ้งต่อยยังไม่ร้อง เจ้านี่เห็นยังร้องไห้ เมนดี้เหนียวจริงขนาดหัวยังเซฟ สองเสาช่วยพิชิตชัย เชลซียังเนียนกริบนำฝูงพรีเมียร์ลีก เหนียวจริงๆพ่อ นำท่านผู้ชมครับมาที่เบรนท์ฟอร์ดคอมมูนิตี้ครับ นี่คือเกมที่เบรนท์ฟอร์ดน้องใหม่ครับ เจอกับเชลซี จังหวะตั้งมาแล้วแปเน่งๆเลยครับ ลูกนี้ชนเสา โอ้โห เอมเบโมนะครับ แล้วก็โดนสวนกลับมา เชลซีจะทวงจ่าฝูงคืนครับ แทงทะลุขึ้นมาที่ติมอร์แวร์เนอร์ แวร์เนอร์ท้าดวลอยู่ ยึกยักแล้วเลือกซ้ายให้กับลูกากู ล้ำหน้าครับแม่พี่โต้ทะลุขึ้นมาแล้วนะครับ จากจังหวะ counter attack ครับ แล้วลูกแบบนี้ติมอร์แวร์เนอร์เป็นลูกหากินเลยครับจากเยอรมัน อื้อหือนิดเดียวอะไหลพี่ตู้อยู่ข้างหน้าครับ ก็เลยไม่ได้ประตูอะ ดูจังหวะนี้ก่อนครับนวลเนียเหลือเกิน นอกาดเนี่ยตั้งมาแล้ว อือหือเอมเบโม ซัดไปชนเสา เชลซีลุยขึ้นมาครับชิก ชิกให้มาอัสปริเกต้าไปที่กองเต้กองเต้ดึงจังหวะไว้นิดนึงอัสปริเกต้าเปิดมาพี่ตู้ยิงติดบล็อกเข้าซ้ายของเบนชิเวล ขึ้นหน้าแล้วครับสำหรับเชลซีครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ โอ้โหลูกนี้เนี่ย ยิงสะเดาทุ่งจริงๆครับสำหรับเบนชิเวล ลูกากูเนี่ยติดบล็อกออกมาครับโอ้โหซ้ายตรงนี้ไม่ต้องมีขวาของใครแล้ว ทีนี้เบรนท์ฟอร์ดต้องลุยหนักเลยครับ พวกเขาเล่นในบ้านเนี่ยคึกคักเหลือเกินนะครับสำหรับเบรนท์ฟอร์ดทีมนี้ไม่ต้องห่วงเลย ทำชิ่งกันออกมายิงอีกที่ชนเสาอีกแล้วครับโอ้โห มา วันนี้เตะวันเสาร์ครับแล้วก็สองเสาเลยสำหรับเอ็มเบโม โอ้โหซ้ายทีขวาทีครับแม่นยังกระตองครับลูกนี้ โอ้โหไปแม่นเสาซะโตนี่พี่โตโน่เปิดตรงนี้เลยไปเสาสองซัดตรงนี้ครับติดเซฟโอ้โหหนึบจริงๆเอ้าแล้วยังมั่วกันอยู่มั่วกันงัดอีกทีชโลบ้าครับโอ้ยเตะทิ้งออกไป โอ้ชโลทรยิงชโลบ้าสกัดครับดูลูกนี้กันอีกทีหนึ่ง โอ้โห มาคัสฟอร์ดนะครับจังหวะแรก แล้วเนี่ยงัดกันอยู่แล้วดีดมาแล้วครับ ยังตามไปเตะได้โอ้ชโลบ้าเหนียวจริงอ่ะ ดาวรุ่งท้ายเกมเปิดลูกนี้มันยิงไปดิครับโอ้โห มา นอกาดครับทะลุเข้ามาซัดลูกนี้เนี่ย ดูครับเช็ดมาแล้วแล้วซ้ายโอ้โหยิงโดยนอกาดแต่ติดที่เฮดการ์ดครับของ เมนดี้เหนียวจริงๆอ่ะ เบรนท์ฟอร์ดไม่ยอมครับลูกนี้กระเด้งตีลังกาปัดลอกไปได้ครับโอ้โหเหนียวสุดๆครับเอ็ดวาร์เมนดี้ ตีลังกาแล้วครับโอ้โหลูกนี้เนี่ยมอเตอร์ไซค์อากาศเลยครับ แต่ก็ยังยิงโอ้โหตีอีก ตายแล้วครับหมดเวลาครับก็เลยแพ้เลยครับสำหรับเบรนท์ฟอร์ดครับเชลซีชนะ หนึ่งศูนย์ ภายหลังการแข่งขันครับโทมัสแฟรงค์ออกมากล่าวว่าเกมนี้ลูกทีมของเขาเล่นได้อย่างน่าทึ่งมากๆนะครับถ้าคุณลองไปดูทั้ง เก้าสิบ นาทีก็มีทีมเดียวที่สมควรชนะนั่นก็คือพวกเรานั่นเองนะครับด้วยการเล่นการครองบอลที่มีอัตราสูงมากกว่าในแง่ของโอกาสเข้าทำในเกมนี้นะครับเพราะว่าเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยมีโอกาสยิงมากกว่าถึง ยี่สิบสี่ต่อ หก ครั้งนะครับแล้วก็ตรงกรอบไป เจ็ด ครั้งส่วนเชลซีเนี่ยแค่หนเดียวเท่านั้นแล้วก็แฟรงก์ก็บอกครับพวกเราทำให้ทีมแชมป์ยุโรปและก็จ่าฝูงพรีเมียร์ลีกเนี่ยมีโอกาสยิงได้น้อยจริงๆในนัดนี้นะครับ อย่างไรก็ตามครับตัวเขาก็ยังประกาศอีกนะครับแฟรงก์ก็บอกว่าถ้าเราเล่นแบบนี้ถ้าลองกลับมาเจอกันอีกเนี่ยพวกเราจะชนะ เก้า จาก สิบ เกมนะครับมันเหลือเชื่อมากที่เราเล่นได้ขนาดนี้ครับเพราะว่าเมื่อ สี่ เดือนก่อนเนี่ยเชลซีได้แชมป์ยุโรปส่วนพวกเรา ชนะเลิศเพย์ออฟเท่านั้นเอง มาที่ฝั่งของโทมัสทูเคิลครับกุนซือของเชลซีนะครับก็ยิ้มอย่างอารมณ์ดีแล้วก็บอกว่าวันนี้เราพึ่งการเล่นของเมนดี้แล้วทุกคนมีความสุขมากที่ชนะและได้ สาม คะแนนพี่สองก็บอกเลยครับบอกว่าเมนดี้เนี่ยช่วยเฮียได้เยอะมากเลยนะครับงานดีจริงๆแล้วก็หวังว่าการไม่ติดโผบัลลงดอร์เนี่ยจะไม่ไปรบกวนจิตใจของเขาไม่ไปรบกวนสมาธิในการเล่นของเมนดี้ครับแต่สำหรับตัวของผมแล้วเขาควรจะติดโผบัลลงดอร์อย่างไรก็ตามครับทูเคิลก็ยืนยันครับว่าเขายังย้ำอยู่เสมอว่าเราได้แชมป์จากคนทั้งทีมไม่ใช่จากใครเท่านั้นสปิริตของทีมต้องมาก่อนโอ้โหนี่ขนาดไม่ใส่แกนสปอร์ตยังมีสปิริตเลยสุดยอดจริงๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้บีแหลมสิงห์ทีวีทาง YouTube ด้วยนะจ๊ะสวัสดีครับอาจารย์ เหนื่อยเหนื่อย ติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ True ไอ ดี